ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ เกี่ยวข้าวอยู่ดีๆ เจอสิ่งนี้ครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งครับพี่น้องครับ โอ้ แล่นออกจากป่าเขาครับพี่น้องครับ แล่นออกจากป่าเขานะครับ นี่พี่น้อง อีกัวน่าใหญ่นะครับ เห็น โอ้ พี่น้อง ป๊าดนะครับ มาจั่งใดเนาะนี่ จะไปปล่อยสวนสัตว์ก็เอานะครับเด้อ นะครับ อ้าว ใหญ่มากครับพี่น้อง เห็นป่ะครับ โอ้ นะครับพี่น้องครับ อีกัวน่าใหญ่ครับ อยู่ป่าเขาพ่อใหญ่ชมครับ ที่บ้านฮ่องเฮีย อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง โอ้โห มีหงอนพร้อมเลยพี่น้อง โอ้ นี่มันพญานาคครับพี่น้อง มีหงอนคล้ายพญานาคเลยนะครับ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง อีกัวน่าครับ ไดโนเสาร์ครับพี่น้อง ไดโนเสาร์ครับ พี่น้องเบิ่งเอาครับ โอ้โห เดี๋ยวเฮาก็ไปปล่อยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิจับได้บ่ล่ะครับพี่น้อง มาเนี่ย สิจับได้บ่ล่ะครับ มาเนี่ย พี่น้องเอ้ย นี่ครับ สิจับได้บ่เนาะ มาเนี่ยเนาะ เอา ขึ้นต้นไม้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เดี๋ยวเอาเพิ่นไปขึ้นต้นไม้ก่อน โอ้ ครับ ทีเด็ดเลยพี่น้อง รุ่นพิเศษเลย เพิ่งเคยเห็นครับ เกี่ยวข้าวมาหลายๆ ปีครับ เอา ยับไปเด้อ ไป ไปขึ้นต้นไม้ครับ เถิบไป เถิบไป โอ้ สีงามเลยพี่น้อง มีแผงนะครับผม มีแผงนะครับ นี่นะครับ มีแผงพร้อมครับ เดี๋ยวเอาเพิ่นไปขึ้นต้นไม้ครับพี่น้อง ฟ้องเพิ่นไปขึ้นต้นไม้นะครับ เอา ยับไป ยับไป ยับไปเด้อ ไปขึ้นต้นไม้เด้อ ไป ไปขึ้นต้นไม้เด้อ พญาเด้อ นะครับ เอาขึ้นต้นไม้เด้อ เดี๋ยวรถสิเหยียบเด้อครับเด้อ ไป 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 ขึ้นต้นไม้ เดี๋ยวรถเกี่ยวสิเหยียบไป โอ้ มีแผงมีหงอนครับ สวยงามมากเลยครับ นี่ครับ ผมบ่เคยมีเด้อพี่น้อง เพิ่งมีเนี่ยครับ นี่พี่น้อง พี่น้องเห็นปะ สวยงามมากครับพี่น้องเฮานะครับ โอ้ นะครับ เอาพี่น้องครับ มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเกี่ยวข้าว แต่ว่ามาพ้อสิ่งนี้ครับ สิ่งที่ไม่เคยพบเคยเห็นเลยพี่น้องเฮานะครับ โอ้ แผงงามครับพี่น้อง ตัวสีสันก็งามนะครับ ตัวใหญ่มากครับ นี่พี่น้องนี่นะครับ โอ้ ไดโนเสาร์เนาะพี่น้องเนาะ มีได้จังไดนะครับ แถวนี้บริเวณนี้บ่เคยมีเลยพี่น้องนะครับ โอ้ ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเพิ่นก็มาขึ้นต้นไม้แล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ สมบัติชัดทุกเฟรมนะครับเด้อ นะครับ ภาพพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นขึ้นต้นไม้ครับพี่น้อง ขึ้นไปคล่องแคล่วอย่างคักเลยครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เสร็จละ เสร็จละ เห็นบ่พี่น้อง ขึ้นต้นไม้นะครับ เห็นบ่พี่น้อง เป็นต้นขามครับ ต้นขามคนเสียงห่างครับพี่น้อง อ่ะ ขึ้นไป ขึ้นไป ไปเลย ขึ้นไปเลย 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 ไป ไป ขึ้นไปเลย ไปเลยครับ อ้าว อย่าให้คนเห็นเด้อ อ่ะ โอเคครับพี่น้อง ขึ้นต้นไม้เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮากะไปเกี่ยวข้าวต่อครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามสมบัติชัดทุกเฟรม สวัสดีครับ